ครับแม่แม่แม่ไม่ต้องห่วงฮะ ทุกอย่างที่นี่กำลังโอเคครับแม่ฮะ
ใบลาออกเนี่ย จะช่วยเปิดโอกาสให้คุณ ไปสมัครงานที่อื่น โดยไม่เสียประวัติจากเรา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่คุณกำลังจะได้เป็นเจ้าของรางวัลจากเกมโชว์ที่มีเงินรางวัลสูงที่สุดในโลก คุณจะลองฟังข้อเสนอดูหน่อยไหมครับ
ร้อยล้าน
ให้คุณกดหนึ่งเพื่อลงทะเบียนเล่นเกม หรือกดสองเพื่อปฏิเสธ ถ้าคุณผ่านโจทย์ของเราไปได้ทั้ง สิบสาม ข้อ เงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทจะเป็นของคุณ
อยากให้ทำอะไรรีบบอกมาเลยดีกว่า
คุณมีเวลา สิบ นาทีในการช่วยปูชิวขึ้นมาจากบ่อน้ำ
ปู่ชื่อในบ่อมากี่วันแล้วนะ
สิบ กว่าวัน
สิบวัน แต่คุณไม่ได้บอกตั้งแต่แรกอะว่าเอาเก้าอี้นี่ไปฟาดหัวไอ้นั่นน่ะ มันก็แค่นี้
เพื่อเงินนี่พี่ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ทุกคนจับตามองคุณอยู่